วันนี้พอมีเวลา ได้พูดกันหมู่คณะ พวกเรามาอยู่กันก็มาจากต่างที่ ต่างถิ่นต่างภาษา มาอยู่ด้วยกันในวัดนี้ก็ ภาษา ภาษาธรรมเนี่ย ภาษาธรรมนี่เป็นภาษาที่ ไม่ ไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อน ทั้งผู้พูดผู้ฟัง ภาษาธรรม การใช้ชีวิตก็อยู่ใช้ชีวิตแบบธรรม ไม่ใช่แบบโลก ชีวิตแบบโลกเนี่ย ปัญหามันเกิดขึ้นตลอด แต่ธรรมนั่นน่ะใช้ชีวิตแบบธรรมเนี่ยไม่มีปัญหา ที่ว่ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตา ซึ่งกันและกัน ให้ความเคารพ อาวุโสภันเต ให้ความเคารพ ผู้ มีอายุ แม้ว่า ระยะเวลาบวชจะน้อยกว่าอย่างนี้เป็นต้น แล้วว่าเราให้ความเคารพ ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม พระเราก็จะอยู่ได้ ในสมัยพุทธกาล พระมากมายเหลือเกิน นะบางกลุ่มมีมากมายเหลือเกินแต่ว่าเป็นพระอริยบุคคลหมด ปัญหาก็ไม่เกิด แต่ว่าพระปุถุชนที่อยู่กันแบบโลก แม้อยู่องค์เดียวก็เกิดปัญหา สององค์สามองค์ก็เกิดปัญหา มันขัดแย้งแม้กระทั่งตัวเองนะ เรียกว่าความเห็นขัดแย้งแม้กระทั่งตัวเอง ฆราวาสก็ดี พระก็ดี ถ้าเราอยู่แบบโลกมันขัดแย้งกับตัวเอง แม้อยู่คนเดียว พออยู่สองคนสามคนปัญหามันก็เกิดขึ้น นี่พูดถึงเรื่องของ พระเรา ข้อวัด ให้ศึกษาข้อวัดข้อวินัย ไม่ว่าบวชมาหลายปีแล้วก็ให้ทวนข้อวินัยบ้าง วินัยปาติโมกข์ วินัยนอกปาติโมกข์ ญาติโยมก็ให้ทวนศีล ศีลห้า เราได้ ปฏิบัติโดยครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้ามันไม่บริบูรณ์ไม่ครบถ้วนก็แก้ไข ข้อวัดปฏิบัติของพระเราอยู่ในวัด เสนาสนะวัดข้อวัดดูแลเสนาสนะ จะเป็นกุฏิเป็นห้องน้ำเป็นศาลา ก็ช่วยกันถูช่วยกันดูแล ช่วงนี้หลวงพ่อก็รู้สึกว่างาน ที่เกี่ยวข้อง กับหมู่คณะกับญาติโยมมันเยอะเหลือเกิน บางครั้งไอ้ข้อวัด ที่เกี่ยวกับเสนาสวะเสนาสนะวัดก็ ละเลย แต่ว่าก็เพราะมันมีความจำเป็น ทำไม ไม่ไปก็ไม่ได้นะมันเป็นเรื่องของ กิจนิมนต์เป็นเรื่องของหมู่คณะนะก็ต้องไป พระเจ้าท่านให้ความสำคัญของหมู่คณะ นะว่าพระเราจะต้อง มีการประชุมมีการเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันในหมู่คณะ เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่สงฆ์ ศาสนามันก็ไม่อาจที่จะสืบทอดต่อไป ถึง ห้าพัน ปีแล้ว อันนี้ก็ล่วงเลยมาถึงกึ่งพุทธกาลแล้ว เราท่านทั้งหลายก็ลองพิจารณาดู นะเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายแตกต่างกันออกไป ในธรรมวินัยพระเจ้าท่านก็ตัดความเป็นสมณะความเป็นนักบวช หลวงปู่ดูลย์อตุโลท่านให้ความสำคัญมาก นะท่านบอกว่าพรหมจรรย์นี้นะการประพฤติพรหมจรรย์นี่คือการบวชของเรา ไม่ได้บวชเพื่อหาลาภสักการะ ไม่ได้บวชบวชเพื่อให้ใครมานับถือมากราบไหว้ ไม่ได้บวชเพื่อที่จะ มาอาศัย ผ้าเหลืองอยู่ กินนอนไปวันๆ นะ บางคนนี่ก็บวชแก้บน บวชเพื่อรักษาร่างกาย บวชเรียน ทุกวันนี้บวชเรียนบวชเรียนแล้วก็ สึก ลาสิกขาไปประกอบ อาชีพ เพราะการเป็นพระนักบวชเนี่ยมัน จะได้รับข้อยกเว้นเรื่องค่าใช้จ่ายบางอย่าง หรือว่าก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยในการเรียน บางคนก็เดี๋ยวนี้ก็ บวชมาแล้วก็เป็นเจ้าลัทธิ เราก็เห็นมากมาย สำนักโน้นสำนักนี้ มีหลายสำนัก จะเป็นพระเราก็ดีฆราวาสก็ดีก็ต้องมีปัญญา อะไรที่เป็นคำสอนที่ไม่ตรง ตามแนวที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ เราก็ต้องพิจารณา พระเราระวังสองเรื่องเท่านั้นนะลาภสักการะแล้วก็ผู้หญิง นะมันจะว่าพระแก่พระหนุ่มเลยนะ พระแก่ เจ็ดสิบแปดสิบ ไอ้ราคะถ้ามันมีมันไม่ได้เลือกหน้า คนแก่หรือคนหนุ่ม เราก็เห็นกันอยู่ทุกวัน แล้วก็น้อมมาดูตัวเอง เรียกว่าการเวลาล่วงเลยมาถึงกึ่งพุทธกาลมันก็เป็นอย่างนี้ จะเป็นยังไง เราระวังรักษาข้อ วินัย ข้อธรรม ปฏิบัติตามธรรมตามธรรมวินัย เรียกว่าเคารพพระพุทธเจ้า เคารพพระศาสดา ใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา ไอ้เรื่องของเราเนี่ยมัน เอาให้มันจบ ไม่ต้องไปมองใครหรอกมองดูแต่เราอันนั้นนะ ญาติโยมก็เหมือนกัน ดูใจเจ้าของนั่นนะ มัวแต่ไปดูคนอื่น มองย้อนเข้ามา ที่กายที่จิตเป็นธรรม มองออกนอกกายนอกจิตเป็นเรื่องของโลก โลกมันจะคล้องอยู่ไม่มีทางจบสิ้น เวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่น มีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทามีลาภเสื่อมลาภ มียศวาสนา มีเสื่อมยศเสื่อมอำนาจเป็นธรรมโลกธรรมแปด มันกระทำนะทำเรียกว่ามัน มันทำเราอยู่ตลอดเวลา จน ถ้าว่ามัน เป็นรูปเป็นร่างจากการกระทำนี่โอ้คงจะย่อยยับ เละเทะหาชิ้นส่วนไม่ได้ แต่ที่นี่จิตนี่มันมันไม่ตาย มันไม่มีรูปไม่มีร่าง เวลามัน ถูกกระทำมาที่จิตเจ้าของมันมองไม่เห็น แต่มันรับรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง จิตเนี่ยสำคัญ แล้วแต่จะเลือก จิตนี่เลือกได้เลือกจะสุขก็ได้เลือกจะทุกข์ก็ได้ เลือกจะที่จะเป็นอะไรก็ได้ เราก็ ถ้ามีปัญญาแล้วเราก็เลือก ในสิ่งที่ดี อาศัยความดีนั่นแหละ ความดีนั้นก็ต้องอาศัยมัน ความดีถ้าว่าไปมันก็ยังเป็นกิเลสเป็นตัณหาอยู่ เราจะมองว่าเมาแต่สิ่งชั่วร้าย ความชั่วต่างๆความไม่ดีต่างๆพอละไปแล้วเรามาติดความดี นักภาวนาติดความดี ใครไม่ดีเหมือนฉันก็ใช้ไม่ได้ ใครไม่ปฏิบัติเหมือนฉันก็ทุกข์ใจทำไมเขาไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างเรา ไปสงสาร ความสงสารก็เป็นกิเลสตัณหาเห็นไหมล่ะ ความสงสารเนี่ยเป็นอาการของกิเลส เป็นเครื่องเศร้าหมองนะกิเลสแปลว่าเครื่องเศร้าหมอง จิตมัน สงสารแล้วมันเศร้าหมองแล้วนะ ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของเราแท้ๆ การที่เราปฏิบัติมาเนี่ยก็เพื่อเข้าสู่ความเป็นกลาง ให้เข้าถึงใจใจกลางมันใจกลางตรงไหนใจกลางผู้รู้ นั่นแหละ ถ้าเรา อยู่เข้าถึงใจกลางอยู่กับผู้รู้ก็อยู่กับธรรมะตลอด แต่ว่าความเป็นปกติมาเกิดขึ้น ทุกวันนี้ปฏิบัติเพื่อ ให้เป็น ให้ได้ให้ถึง มันก็ไม่ปกตินะสิ นะ ถ้าปฏิบัติไปแล้วปกติ เห็นโลกเป็นปกติ โลกนอกโลกในเป็นปกติเห็นเหมือนเท่ากันหมดเลย ไม่มีอะไร นั่นแหละผู้จาท่านว่าจิตคนคนนั้นเนี่ย มีความเจริญในอรรถในธรรม คำว่าเจริญเป็นสมมติ สมมุติเอามาพูดเฉยๆนะเพื่อให้เห็นให้เข้าใจ นะธรรมะผู้เจ้าเนี่ย ธรรมที่เป็นสัจธรรมแล้วเนี่ยเป็นเข้าถึงความเป็นจริงแล้วเนี่ยจริงแล้วมันพูดไม่ได้หรอก มันเราจะมาแปลเป็นความหมายมาอธิบายความมันพูดไม่ได้ มันก็เลยต้องอาศัยภาษาสมมุติเนี่ยมาสื่อสารกัน นั่นว่านิพพานเป็นไรนิพพานนั่นก็บอกว่าสมมุติว่ามันดับ ดับ ดับทุกข์ทั้งสิ้น นิพพานก็สภาวะที่ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้เป็นต้น ความจริงในตรงนั้นน่ะมัน มันเหนือคำพูดทุกอย่าง พูดไปมันก็ ไอ้สิ่งที่อยู่เหนือคำพูดอยู่ในสมมุติเอามาพูดในสมมุติมัน แต่เขาก็ยังเปรียบเทียบให้ฟังได้ แต่ความจริงแล้วมันเปรียบเทียบอะไรไม่ได้แล้วเพราะอะไรผู้ที่ปฏิบัติไปแล้วมันเป็นปัจจัตตังรู้เห็นเฉพาะตน คนเราเหมือนเราเราเนี่ยนะเราไม่เคยกิน นะอาหารที่ว่า รสชาติอร่อยก็ได้ยินแต่ฟังเขาพูด แล้วมันจะเอ๊ะมันจะอร่อยแบบไหน ก็คิดไปเรื่อยเปื่อย เออเขาบอกว่าสถานที่นี้โอ้โหมันสวยงามมาก เราไม่เคยไปเราจะไปสัมผัสสภาวะนั้นได้อย่างไร อันนี้เทียบเคียงเรื่องของธรรมะพระพุทธเจ้า ธรรมของพระพุทธเจ้าทำอย่างหยาบแล้วว่า ความสุขที่เกิดจากความสงบในจิตของเราเนี่ย เพราะว่า มันมีความสุข แต่คนที่จิตมันไม่สงบมันจะไปรับรู้สภาวะนั้นได้อย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องรับรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง แล้วว่าการปฏิบัติมันทำแทนกันไม่ได้ไปรับรู้สภาวะต่างๆแทนกันไม่ได้ มันทำนี่คือการลงมือทำธรรมะพระเจ้า ถ้าเราไม่ลงมือทำมันไม่ได้ธรรมะเรา ลงมือปฏิบัติ ความเป็นนักบวชเนี่ยมันสละมาแล้ว ไอ้เครื่องกั้นนิวรณ์ต่างๆมันก็ลดน้อยลงไป แต่ญาติโยมมันก็เยอะนะ มันมีห่วงมีทั้งบ่วงผูกหกร้อยลัดอยู่นั่นแหละ แต่พระเจ้าท่านก็ยังทรงให้กำลังใจนะฆราวาส ศีลห้านั่นแหละสีเลนะนิพุติยันติ ศีลห้าเข้าถึงพระกระแสพระนิพพานได้พระองค์ก็ตรัสอย่างนั้น ก็ให้กำลังใจ แต่สิ่งที่ให้กำลังใจนี่คือความจริง ที่ผู้ปฏิบัติจะรู้แจ้งเห็นจริงได้ด้วยตัวของท่านเหล่านั้นเอง แต่คนไม่ค่อยจะฟังพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า นรกสวรรค์มีเปรตมีอสุรกายมีอินทร์พรหมยมยักษ์มี ไปคัดค้านพระพุทธองค์ คนมันเป็นอย่างนั้นพอคัดค้านเนี่ยว่ามัน จะว่าปัญญามากมันก็ มันก็ไม่น่าจะใช่ปัญญาเนี่ยมันต้อง เอาตัวรอดได้ แต่มันก็ยังเห็นทุกข์อยู่นะมันยังทุกข์มันยัง ยึดทุกข์เป็นสรณะอยู่มันจะเอาเป็นว่ามีปัญญาได้ยังไงคนเหล่านั้น พระองค์เป็นผู้ รู้แจ้งโลกเป็นโลกวิทู เป็นศาสดา ของมนุษย์ เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ทั้งหลาย พระองค์ตรัสไว้ ถูกต้องสมควรแก่ธรรมแล้วสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ เราก็มาปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงตรัส จะตัดได้ก็ต้องตัดความไอ้ลังเลสงสัยในจิตในใจของเราออกซะก่อน ถ้ามันยังมีความลังเลสงสัยปฏิบัติไปมันก็ สิ่งเหล่านี้ไปขวางกั้น สงสัยไปหมดเลย เลยท้ายสุดก็เลยไปนู่น เออไปพึ่งอะไรที่ไม่ใช่ เป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ พึ่ง พญานาคบ้างทีนี้พญานาคแรงเหลือเกิน ไปพึ่งพญานาคไปกราบพญานาค ไปพึ่งฤาษีไปกราบฤาษี แต่ว่าอย่าว่าแต่โยมเลยพระเราเอง ไปเดินตามก้นฤาษีก็เยอะ ไปกราบพญานาคก็เยอะ แต่ว่าใครมีปัญญาก็พิจารณา พระพุทธเจ้าท่าน ไม่ได้สอนให้ไปกราบไหว้สิ่งเหล่านั้น ไปไม่ให้ไปพึ่งใคร พระพุทธองค์สอนอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยาเห็นไหม เรา เราต้องพึ่งตัวเราเอง ไม่มีใครที่จะเป็นที่พึ่งแห่งเราได้ แต่ว่าต้องทำ ทำด้วยตัวเองผลมันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง รับรู้ได้ตัวเอง เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เห็นต้องไปบอกใคร มันก็รู้แก่จิตเจ้าของอะไรทำ ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติท่านรู้ แจ้งเห็นจริงแล้ว ยังมีอยู่ เราทำไมไม่ไปปฏิบัติตามแนวท่าน มรรคผลนิพพานยังมีอยู่ ครูบาอาจารย์ที่เข้าถึงคุณธรรมมี มีอยู่มีมากมาย เมื่อมัวแต่สงสัย นี่แหละในความลังเลสงสัยเนี่ยวิจิกิจฉา มันก็เป็นนิวรณ์เครื่องกั้น การปฏิบัติธรรมของเรา การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันฉลาดทางโลกมากไปมันก็เกินไป มันเตลิด ถ้าว่ามันโง่มากไปมันไม่ ทำตามที่ครูบาอาจารย์บอกมันบื้อมันโง่ อะไรมันก็ต่ำเกินไป ทำพระเจ้ามันกลางๆจะว่าสูงเกินก็ไม่ใช่จะว่าต่ำเกินก็ไม่ใช่ นั่นน่ะมันพอดีพอดี การกินอยู่หลับนอนพอดีพอดีมันก็เป็นธรรมะแล้ว พระเราก็เหมือนกันนักบวช กินอยู่ขบฉัน หลับนอนให้มันพอดีพอดี มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมการอยู่ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของข้อวินัยข้อวัดต่างๆทำพอดีพอดีมันก็เป็นการปฏิบัติธรรม มันไม่เห็นจะต้องมานั่ง หลายๆชั่วโมงเดินหลายๆชั่วโมง ทำให้มันถูก ทำถูกแล้วก็เพียรทำ แต่อย่าไปอยาก อะไรทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันอยากขึ้นมาแล้วมันก็เป็นตัณหา เพราะว่าเหมือนว่าคำว่าวางเนี่ยนะ คือความพอดี ความพอดีมันวาง แต่คนเราก็ยังอยากที่จะวางนะ ว่า ถ้าอยากที่จะวางเนี่ยมันจะวางได้ไง วางก็ไม่ต้องอยาก เพียรทำแต่อย่าอยากเพียรใช่ไหม ทำให้ถูกเจริญให้ถูก เรียกว่าเจริญอะไรเจริญสติสัมปชัญญะ สติรู้สติปัญญา สติรู้ รอบคอบรู้รักษาจิตเจ้าของ รู้ใคร่ควรด้วยเหตุด้วยผลคือตัวสติปัญญา นี่แหละการที่จะทำให้เรา เป็นผู้ที่ไม่ไม่สูงเกินไป ไม่ต่ำเกินไปพอดีพอดี คนบางคนปฏิบัติไปแล้วโอ้ข้ามันสูงเกินเหลือเกินเหนือคนอื่นเขา นะ นั่นมันก็ ปฏิบัติแบบจิตหลงนะ เมื่อเกิดมานะเข้าไปอีก ปฏิบัติธรรมแต่ที่มันจะลดลงปรากฏมันเพิ่มทิฏฐิมานะเข้าไป แต่มีตัวมีตนเพิ่มมากขึ้น การปฏิบัติก็แค่วาง แต่ว่า ไม่ใช่อยากที่จะวาง ถ้าอยากที่จะวางมันวางไม่ได้หรอก เนี่ย เรื่องของความเป็นกลางความพอดีนี่นะเราถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้ว นะใช้ชีวิตแบบมัชฌิมาปฏิปทาก็เป็นการปฏิบัติธรรม กินแบบพอเพียงอยู่แบบพอเพียง ใช้จ่ายอย่างพอเพียง คนก็เถียงอีกเออ ว่าพอเพียงนี่มัน ไม่พอที่จะกินนะ เพราะมันกินเกินนะเนาะ เขากิน บางคนกินสามมื้อมันกินมากกว่านั้น มันกินเกิน ร่างกายก็แย่ เห็นไหม กินเกินร่างกายก็ขยายใหญ่ เรียกว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้น นั่นแหละ โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมานั่นแหละก็ความสมบูรณ์ ถ้ามันพอดีพอดีแล้วมันก็ไม่มีอะไร หลวงปู่ดูลท่านบอกว่า เอ๊ะทำไม ท่านอายุยืน ว่างั้น ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ท่านบอกว่า เวลาหิวเนี่ย เวลากินเนี่ย ท่านบอกว่าจะไปกิน ด้วยความอยาก ท่านบอกว่ากิน ก็ต่อเมื่อมันหิว อ่า คือว่าร่างกายมันต้องการนะนะ แต่ถ้ากินด้วยความอยากมันกินด้วยตัณหามันไม่พอหรอก มันจะอยากอยู่เรื่อยนะอยากตลอดอยากตลอด อ่า ง่วงก็นอนท่านว่าอย่างนั้น เรียกว่าร่างกายมันต้องการพักผ่อน คือว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องของธรรมชาติของ รูปคือกายนี้ เราเข้าใจมันนะ แล้วก็เข้าใจธรรมะแล้วนะ ร่างกายนี้เป็นยังไง มันมีความต้องการอะไรบ้าง ถ้าเราเข้าใจพิจารณาดูมันก็เป็นการพิจารณาธรรมะ จะเข้าถึงความจริง หิวก็พามันกินง่วงก็พามันนอน มันต้องการพักผ่อนก็มันพักผ่อนอย่างนี้เป็นต้น เข้าใจความจริงตรงนี้แล้วทุกอย่างมันก็เป็นการ เดินตามมรรคปฏิปทาเรียกว่า มัชฌิมีมัชฌิมาปฏิปทาในการใช้ชีวิตจะเป็นฆราวาสก็ดีเป็นพระก็ดี แต่ว่าทางสายกลาง ทางสายกลางปฏิบัติทางสายกลางจะทำให้จิตของเราเข้าสู่ ใจที่เป็นกลางกลาง ใจที่เป็นกลางกลาง มันก็เป็นธรรมสายกลาง ธรรมสายกลางไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา อยู่ที่ไหนก็สบาย อยู่ที่ไหนก็สงบ อยู่ที่ไหนก็ไม่เร่าร้อน มีแต่ความพอ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมาะกับฉัน ตรงนี้ก็ไม่สัปปายะ มานี่ก็ไม่สัปปายะ ดินฟ้าอากาศอุณหภูมิก็ไม่ดี คนรอบข้างก็ไม่ดี แต่ว่าไม่น้อมมาดูที่ตัวที่ใจเจ้าของ ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดที่จิตของเรา แต่ว่าจิตหลงหรือจิตอุปทานที่มันสำคัญสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้เป็น แต่ว่าหาความพอ ไม่มี จะหาความ ความพอในความไม่พอ มันหาไม่ได้หรอกเพราะใจมันยังไม่พอมันจะไปหาความพอได้ไงในใจที่ยังมีความปรารถนามีความต้องการอยู่ นั่นเอง ทั้งโยมทั้งฆราวาส ทั้งพระ เถรเณรชีก็เหมือนกันนะ เราว่าอย่าแยกด้วยความเป็นนักบวชเลย แต่ว่าให้ พูดถึง สภาวะของจิตหลงมันเป็นอย่างนั้น จิตหลงมันเป็นอย่างนั้นอย่าบอกว่าเป็นพระเป็นนักบวชเป็นญาติโยมมันไม่ใช่หรอก มันหลงมันหลงเหมือนกัน ไอ้ความเป็นพระมันก็หลงความเป็นโยมมันก็หลง อ่าถ้าจิตหลงมันก็เป็นจิตที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ หลงคิด หลงยึด หลงในรูปในร่าง ร่างกาย หลงใน อารมณ์ทั้งหลายแหละ เรียกว่าหลงขันธ์ห้า มันก็เลยต้องมา ยึดมั่นถือมั่นเกิดในขันธ์ห้าเนี่ย วันนี้ก็พูดธรรมะพอให้ท่านทั้งหลายน้อมพิจารณาโดยเฉพาะนักบวชพระเราเอง เรื่องข้อวัดข้อวินัยข้อธรรมก็ให้ศึกษากัน อันนี้ก็พูดพอสมควรแล้วขอยุติการบรรยาย